ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เซตนี้มีทั้งหมด เก้า เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งเป็นงานโบวี่ตีผิวไฟนะคะ ลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ สวยงามนะคะ มาพร้อมกับปอก พี วี ซี พ่นดำนะคะ ลูกค้า ค่ะเซตนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเล่มที่สองนะคะ เป็นโบวี่ตีผิวไฟความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ค่ะทรงสวยมากนะคะ มาพร้อมกับปอก พี วี ซี เหมือนกันค่ะลูกค้า ค่ะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่สามเป็นมีดแคมป์ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายลมไฟความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า สวยงามนะคะ งานตีผิวไฟ สวยมากค่ะ มาพร้อมกับปอก พี วี ซี เหมือนกันค่ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สี่นะคะ เป็นมาเชเต้ตีผิวไฟนะคะ ลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดห้า นิ้วค่ะลูกค้า มาพร้อมกับปอก พี วี ซี ค่ะ เซตนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่ห้านะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดสาม นิ้ว มาพร้อมกับปอก พี วี ซี ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นมีดแคมป์ความยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายลมไฟความยาว ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ มาพร้อมกับปอก พี วี ซี ค่ะ ค่ะเซตนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ เป็นมาเชเต้ใบลงลายนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ ค่ะเซตนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ใบลงลายจะทำยากราคาจะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่แปดนะคะ เป็นมีดแคมป์ใบลงลายความยาว สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดเจ็ด นิ้วค่ะลูกค้า มาพร้อมกับปอก พี วี ซี ค่ะ ค่ะเซตนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่เก้านะคะ เป็นเลมโบความยาว สิบสอง นิ้วค่ะ ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า สวยงามนะคะ เป็นงานตีผิวไฟ งานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบค่ะ ค่ะมาพร้อมกับซอง พี วี ซี ราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มค่ะ สวัสดีค่ะ